สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยากรณ์ของหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ ชาวราศีกันย์พลังงาน ในเดือนกรกฎานี้พลังงานของชาวราศีกันย์ ชาวลัคนากันย์พลังงานเลิศ นะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากเลยนะคะ ไม่มีไพ่เสียเลยสักใบ ชาวกันเดือนนี้คุณดวงดีนะคะ ดวงดีดวงเลิศมากๆนะคะ ชาวราศีกันย์ ชาวลัคนากันย์นะคะ ดวงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ นะคะ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง อะไรที่เป็นพลังงานด้านบวกก็ขอให้คุณรับไปเลยนะคะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ใครกดติดตามขอให้ท่านร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ นะคะ สำหรับคนที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวเนี่ย หมอดาวก็ได้ขึ้น QR code ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถสแกน QR code จองวันและเวลาได้เลยนะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณ Ace Pentacle นะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันนะ ชาวลัคนากันดวงดีดวงเฮง นะคะ ดวงดีดวงเฮงไม่ว่าจะเป็นดวงของค้าขาย นะคะ ขายอะไรคุณก็รวยเดือนนี้ ชาวกันคะ นะคะ คุณขายอะไรคะ คุณก็รวยค่ะ คุณทำอะไรคุณก็ดีค่ะ เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านค้าขาย นะไม่ว่าจะเป็นด้านค้าขาย ขายอะไรก็แล้วแต่ขาย ของใช้ของกินของใช้ของสวยงาม คนที่อยู่ในแวดวงทำธุรกิจด้านบันเทิงต่างประเทศ ธุรกิจส่วนตัว นะคะค้าขายอะไรก็ดีไปหมดเลย ดวงดีวาจาเป็นทรัพย์ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การงานมีแต่ความเจริญก้าวหน้า นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังได้ด้วยนะ ได้อะไรมาค่อนข้างง่ายนะ เดือนนี้ นะคะ เดือนนี้นี่การงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ได้อะไรในสิ่งที่คุณหวังไว้ได้หมดเลยนะคะ บางคนที่ต้องการที่จะ มีลูก บางคนอยากจะมีลูก บางคนอยากจะแต่งงาน บางคนอยากจะขึ้นบ้านใหม่ อยากจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเนี่ยเดือนนี้ นะคะบางคนแบบคิดไว้อยากจะมีบ้านใหม่อยากจะ มีคู่ที่ดีหรือว่าอยากจะมีลูกเดือนนี้คุณจะได้ลูกได้ นะคะคนที่แบบว่าวางแผนวางแพลนมาแล้วอ่ะนะคะหรือว่าไม่วางแพลนก็ได้นะมีลูกได้นะเดือนนี้นะชาวราศีกันย์ นะคะ เดือนนี้ดวงดีดวงเฮงนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคนที่วางแผนทางด้านจะเริ่มต้นธุรกิจ อยากจะค้าขายอยากจะทำอะไรลงมือทำได้เลยค่ะประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทองมาดวงดีมีโชคมีลาภ นะคะ ได้ลูกได้ด้วยบางคนที่อยากจะ มีลูกนะคะอยากจะมีบุตรนะคะอยากจะตั้งครรภ์เดือนนี้คุณมีข่าวดีเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเดือนที่เฮงของคุณเลยค่ะ ค้าขายอะไรประสบความสำเร็จเลิศหรูอลังการเลิศ นะคะในเรื่องของการงานไม่ต้องพูดอะไรมากไพ่ ทั้ง The World ทั้ง The Star ทั้ง The Empress โอ้โห หนึ่งเหรียญดวงดีดวงเฮงนะคะไม่ว่าจะธุรกิจอะไรนะคะคน ราศีกันคนลัคนากันนะในเรื่องของการงานคุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณจะทำงาน บริษัท นะหรือคุณจะเป็นดารา นะคะ คุณจะทำงานทางด้านสายบันเทิงค้าขายออนไลน์ดวงดี ดวงดีดวงเฮงขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องมาก นะคะมีวาจาเป็นทรัพย์พูดอะไรก็ได้เงิน นะคะชาวราศีกันเดือนนี้เลิศมาก นะคะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินเฮง นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไปด้วยนะชาวราศีกันเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสดวงดีดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ได้ นะคะเลขบ้าน เลขบ้านเลขรถ เลขวันเดือนปีเกิด นะคะลูกหลานให้โชค โอ้โห นะคะอยู่ล้อมรอบตัวคุณเลยอะนะคะเลขบ้านเลขรถคุณนะ เลขบ้านเลขรถลูกหลานให้โชค นะคะ ดวงดีมากนะคะชาวราศีกันในเดือนนี้การเงินดี เงินทองไหลมาเทมานะคะ ค้าขายก็ได้เงินมาง่ายนะคะพูดจาอะไรก็ได้เงินแล้ว คนที่เคยเจรจาต่อรองรอเงินอยู่อะไรอยู่คุณจะได้เงินเดือนนี้ นะคะคุณจะได้เงินเดือนนี้นะคะดีลอะไรไว้จะจบเดือนนี้เดือนนี้ได้เงิน นะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง นะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดก็จะเจอคนดีๆเลย นะคะ บางคนได้แต่งงานในเดือนนี้ก็ได้ นะคะ ถ้าอยากจะแต่ง นะคะ เจอคนดีๆนะคะ คนโสดก็จะเจอคน หน้าตาดี หน้าที่การงานดี นะคะ ฐานะทางบ้านดี มีการเงินที่มั่นคง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะคะ หรือบางคนเป็นผู้บริหาร นะคะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็น ลูกหลาน คนมีเงินมีทอง ไฮซงไฮซอ อะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะได้เจอแบบนี้นะคะ ได้เจอคนที่แบบ มีพร้อมอ่ะ เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือบางคนเจอชาวต่างชาติได้ด้วย นะคะ ชาวราศีกันนะ บางคนพบเจอชาวต่างชาติที่มีเพียบพร้อม นะคะ สามารถที่จะสานต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งการแต่งงานกันได้นะ ชาวราศีกันนะคะ ในเดือนนี้คุณจะเจอคนดีๆนะคะ มีโอกาสได้ของ ถูกใจ ได้ของมีมูลค่าจากคู่ครองคนรักได้ด้วย นะคะ ชาวราศีกัน คนที่มีคู่แล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุข คุณมีโอกาสได้แบบ ได้ลูกด้วย แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลในต่างประเทศได้ด้วย มีแพลนไปเดินทางกันไปเที่ยว ไปพักผ่อนหย่อนใจ นะคะ ไปใช้เงินใช้ทอง <laughs> นะคะ ไปใช้เงินใช้ทอง ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ได้รวมตัวกันกับครอบครัว มีความสุข นะคะ กับลูกๆหลานๆ นะคะ ไปต่างประเทศได้ด้วย มีความสุขได้ด้วยนะคะ ชาว ราศีกัน ในเรื่องของสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็มีแต่เรื่องของความสนุกนะคะ ความสนุกสนาน ความ ทานเยอะนั่นเองนะคะ ความสนุกความอิ่มเอมใจอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังคงต้องอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ ทุกคนนะ ชาวราศีกันนะ ไปไหนคุณก็ มีความสุขได้ มี ความสนุกสนานเฮฮากับครอบครัวคนรักได้ แต่ก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ ชาวราศีกันนะ รวมถึงการใช้รถใช้ถนนด้วยเช่นกัน เพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆนะ ไม่มีไพ่เสียอะไร เราก็ต้อง ถึงไพ่ดีเราก็ยังคงต้องอยู่บนความไม่ประมาทไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็เช่นกันนะคะ เดือนนี้คุณจะแบบดูดีสวยมีเสน่ห์นะคะ ทั้งต่อคนในครอบครัวเองหรือว่าทั้งต่อบุคคลรอบข้าง นะคะ ดวงดีมีชื่อเสียง นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ